พาเฉาก๊วยขึ้นมาบนดาดฟ้านะคะ ชั้น4ค่ะ นางไอ นางขึ้นมากินหญ้าบนดาดฟ้านะคะ หญ้าไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มันมากับดินที่เราปลูก ที่เราซื้อดินมาปลูกนะคะ มันขึ้นมาเอง ค่ะ สีนางกระยางรถ กลมกลืนกันมาก สังเกตให้ดีนะคะ ตรงปลอกคอสีเขียวๆ เขียวๆเหลืองๆนะคะ เพราะนางกลมกลืนไปหมดเลย นางกลมกลืนไปหมดเลยนะคะ ขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้านะคะ ปลูกผัก มันกระถินนี่ก็ไม่ได้ปลูกมันมาตามธรรมชาติ มันมาตามดินเราซื้อดินเป็นถุงเนาะ เราก็จะมีปลูกแก้วมังกร มีต้นมะรุม มีพะพึง มีพะพึงนะคะ กระถินตอนนี้กำลังออกดอกเนาะ ออกดอกดูดอก กินดอกกระถินหอมดีนะเพื่อนๆ เนี่ย หอมค่ะ เนี่ย หอมดี อย่าไป อย่าไป เว้ยครับ เข้าบ้านเรา ไม่งั้นเข้ากรงนะ อย่าไป ชาวกล้วย ดูกระถินนะคะ ออกดอกพวกแมลงมาเยอะเลยค่ะ ค่ะ เนี่ย ดูนะคะ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆ ปลูกบนดาดฟ้านะคะ แก้วมังกรนะคะเพื่อนๆ ออกหลาย ลูกเหมือนกันเนาะ นี่ค่ะ บนดาดฟ้าค่ะ ใครมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ทำได้นะ ทำตามได้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แก้วมังกรค่ะ เนี่ยบนดาดฟ้า ค่ะ เนี่ย ค่ะ ก็จะมีตำลึง มีน้อยนา ค่ะ นี่ค่ะ ดอกตำลึงขึ้นเต็มเลย ค่ะ บนดาดฟ้าค่ะ นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ นางเลื้อยขึ้นตามเสาไฟเนาะ นี่ค่ะ บนดาดฟ้าค่ะ ค่ะ ซูมดูใกล้ๆนะคะ เนี่ย แก้วมังกรค่ะ ค่ะ ก็จะมีต้น จำปา มีลีลาวดี ค่ะ นี่บนดาดฟ้านะคะ บนดาดฟ้าค่ะ ค่ะอยู่นี่บนดาดฟ้าเนาะ ดาดฟ้าที่บ้านค่ะเป็นตึกแถวเนาะค่ะ ก็ปลูกผักปลูกอะไรกินเนาะเนี่ย ค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ต้นแถวนี้ก็จะมี มันจะมีดอกสลิด มีต้นกระถิน มีมะนาวต้นใหญ่ค่ะ ค่ะมีใบยะนาง มีดอกบวบต้นบวบค่ะ ก็มีใบกระท่อมปลูกเล็กๆน้อยๆไว้ค่ะ นี่บนดาดฟ้านะคะเพื่อนๆ ดูนางนะคะ ดูปีนป่ายดูนางทำดูนางทำ เนี่ยอยู่บนดาดฟ้าดูนางปีนป่ายไปดูสิคะเนี่ย เฉาก๊วยครับลงแล้วครับ นี่หลังบ้านนะคะ เขาจะปลูกต้นกล้วย ใบเตยต้นมะพร้าวนี่ค่ะ หลังบ้าน